ถามเรซซิ่งเป็นคำถามที่น่ารักน่ารักสำหรับเด็กๆ ผู้หญิงอะไรมีความต้องการสูง ขนอะไรเกิดในที่ลับ
ขนเหมือน
บางคนสั้น บางคนยาว บางคนใหญ่ บางคนเล็กใช้กับเมีย คืออะไร
เมื่อกี้คำตอบหรือว่าด่านะ
ด่าถามอะไรก็ไม่รู้
ขอบคุณนะฮะ ตายแล้วขอบคุณมากเลย ตายแล้วน่ารักกันทุกคนเลย ขอบคุณมากเลยจ้าแม่ ขอบคุณมากจ้าตายแล้วปลื้มใจ ไม่น่าเชื่อเลยครับว่านางตัวดีของเราออกมาไม่กี่ EP ตอนนี้แฟนคลับมากมายทุกคนพูดพร้อมๆกันว่านางตัวดี ใช่แล้วครับ มาดูนางตัวดีกันใช่ไหมฮะ มาให้กำลังใจนางตัวดีกันใช่ไหมฮะอ๋อตลกปลื้มใจ
ไม่ใช่ของพี่
ทำไมอะอะไรอะมีอะไรปะเนี่ย
นี่คนมาแข่งวันเฮบ้านฮาช่องวัน31
อ้าวอะไรอะ
เขามาต่อแถวเข้าเล่นเกมเนี่ยขอดู
แล้วฉีกหน้ากูทำไมเนี่ยฉีกหน้ากันทำไมอะอ้าวเหมือนฉีกหน้ากันอะอะไรอะอายเขาอะอายเขาอะ
รีบแล้วรีบแล้ว
พี่จะสโลว์ทำไม
เราเนี่ยรู้เยอะอะเรารู้เยอะอะ
เราอยู่ไหน
สาบานว่าไม่รู้ ก็ถ่ายรายการนี่ไงวันเฮบ้านฮาไง
อ๋อไปตามหานังตัวดีกันดีกว่า
ไปเถอะพร้อมไหมพร้อมไหมฮะพร้อมไหมถามนะตั้งสติให้ดีนะแท็กทำไมนกต้องบินเข้าสู่ประเทศไทยทางทิศใต้
ได้มา ตั้งสติ ก็มันเป็นทางผ่านตรงนั้น
เพราะมันเดินมาไม่ได้ ในลุ่มแม่น้ำอเมซอนมีปลาปิรันย่าอยู่ถามตรงๆถ้าเราตกลงไปจะเป็นยังไง
เปียกไง
ใช่ ผู้หญิงผู้ชายทำอะไรกันหอยที่มีน้ำออกมา
ไปทะเลหาอาหาร
ไม่ได้ถามคุณฮะถามพี่เขาเนี่ยพี่มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย บางคนสั้นบางคนยาวบางคนใหญ่บางคนเล็กใช้กับเมีย คืออะไร
เมื่อกี้คำตอบหรือว่าด่านะ
ด่าถามอะไรก็ไม่รู้
นามสกุล
อ๋อ
ถามเจนโฟกัสว่าทอดไข่ยังไงไม่ให้ติดกระทะ
ก็ใช้กระทะเทฟลอนไงคะ จะได้ไม่ติด
ก็ทอดในหม้อสิได้ไม่ติดกระทะ หอย ทำไมกูล่ะ ทำไมกูล่ะเฟิร์นพร้อมไหมฮะเฟิร์นพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ถามว่าถ้าเสือลายพาดกรและสิงโตลายอะไรฮะ
สิงโตลายพาดแกน
สิงโตก็คือลาย อุ๊ยไม่ต้องเดินไปเขาเดินมาหา
ครับผมว่า
ฟิล์มพี่จะถามว่า
ครับผม ว่า
ผักอะไรที่เราเห็นเราต้องไหว้
ผักพ่อผักแม่
มะเขือเทศมะเขือเทศ
ถามอะไรเนี่ย
เอางี้สมชายสมหญิงเก้งใครเป็นกระเทย
เก้ง
ผิดมึงเนี่ยแหละกระเทย
เรากดอะไรอ่ะเรากดอะไรพี่ปะเนี่ยมากูเลยอินดี้แตงโมมาเลย ถามว่าปีอะไรมีหลายสี
ปีโป้
แล้วปีอะไรมีสีเดียว
ก็ปีโป้สีเดียว
ปีอะไรไม่มีสี
ฮะปีโป้หมดแล้ว
ปีอะไร อินดี้ไม่ช่วยพี่เลยเหรอ มีคน200คนขึ้นรถไฟคิดว่าคนไหนเป็นคนอีสาน
101
ไป เราแพ้ไปแพท พี่เองตามมากล้องตามมากล้องตามมากล้องว้าโปอยู่อ่ะโปอยู่อ่ะ โปอยู่อ่ะมีคำถามถามเรสซิ่งเป็นคำถามที่น่ารักน่ารักสำหรับเด็กๆผู้หญิงอะไรมีความต้องการสูง เป็นคำถามน่ารักน่ารัก
ผู้หญิงอะไรที่มีความต้องการสูงลูกผู้หญิงเตี้ย
ใช่
ทูจ้า
อุ้ย
ทูจ้ายังไง
อุ้ยสวัสดีครับๆวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรจะให้เรซซิ่ง
ทูจ้าดี
มีขนมเล็กน้อยๆมอบให้กับเรซซิ่งด้วยออกของกองนะ
ร้อยหรือเปล่าจะไปเล่นอะไรนะม้าหมุนเหรอ
อ่ะนี่ไง100อ่ะ
หนึ่งนะม้าหมุนนะทูจ้ายังไงทูจ้าตรงไหนลุง
อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะลูกเราอะมือไวเหมือนกันนะรับเงินเลยอะ
ทูจ้าเร็ว
สวัสดีคร
ยังไงัก้มยังไงนะ
บ ครับ
โอ้โห
ครับ
คิดลุง
นี่คิสดูหรือยัง
ลูกอาจ เพราะลูกอ้วกเมื่อกี้
จำได้ไหมใคร พูดนางตัวดีจะให้อีก100 1 2 3พูด
นางตัวดี
ให้อีก100โอ้ย
พูดอีกรอบพี่นุ้ยซื้อม้าหมุนให้ที่บ้านเลย
ไม่ต้องพูดแล้วครับไม่ต้องพูดละไม่ต้องพูดละไม่ต้องพูดละ ไปแล้วนะ ไปแล้วอุ้ย bye bye ด้วยอ่ะ bye bye ส่งจุ๊บ ส่งจุ๊บไปทีหนึ่งสองสามส่งจุ๊บ โอ้ย เพลงขวัญมานี่เพลงขวัญมาทำไมนะ
หนูไม่อยากตีพี่
อุ้ยรอดูก่อนรอดูคำถามก่อนแหมเจอผู้หญิงไม่ได้นี่เจอผู้หญิงไม่ได้จระเข้เป็นหลานของใครเป็นหลานของใคร
ใครอ่ะ
เป็นหลานของใคร
เป็นหลานของตัวเฮีย
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้จระเข้เป็นหลานของจักรยาน
เพราะว่า
เคยได้ยินไหมจักรยานตาจระเข้ นุ้ยจะถามพี่ว่านุ้ยถามพี่ว่าอะไรวะยัง ว่ายน้ำท่าอะไรต้องใส่หมวกกันน็อก
ว่ายน้ำไม่ต้องใส่หมวกกันน็อก
ถ้าจะบ้าถ้าใส่หมวกกันน็อกว่ายน้ำเนี่ย ขนอะไรเกิดในที่ลับ
ขนหมอน
ขนยาบ้ายาย
อวัยวะอะไรขึ้นต้นด้วยคอควายลงท้ายด้วยยอยักษ์มีขนเยอะ เฉยเลยนะคะ
ฮะ
คิ้วซ้าย
โอ้โห
อะไรเอ่ยคือต้นด้วยคอควายลงท้ายด้วยยอยักษ์ตำรวจชอบจับ
คนร้ายฮะยาย
คนร้าย
ว้ายว้าย มาฮะมา ปีอะไรมีหลายสีครับพี่
ปีสีลุง
ปีโป้ อะไรอะอะไรอะอะไรอะพี่ เดี๋ยวพี่เข้าใจนะไม่ช่วยกูสักคนหนึ่งเลยอะช่วย โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนะพี่อ่ะขอโทษก็ได้ ขอโทษก็ได้ขอโทษใครชวนกูมาเล่นกับพี่เขาเนี่ย กายฮารุคำถามของเราก็คือกิจกรรมอะไรระหว่างผู้หญิงผู้ชาย ที่ทำกันแล้ว น้ำจะออกจากหอย น้ำจะออกจากหอย แต่งงานตอนรดน้ำสังเคยเห็นไหมน้ำออกมาจากหอยสังรดมือเรานี่โดนทั้งคู่โดนทั้งคู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกาหลีกูแพงด้วยอันนี้
ระวังไบรท์ในลุ่มแม่น้ำอเมซอนมีปลาปิรันย่าและอะไรอยู่กับปลาปิรันย่า
ปลาปิรันปู
ใช่ กูน่าจะกลับมาที่หอยที่อะไรเนี่ย แจ็คมีสสขี้โกง2คน คนหนึ่งโกงกินไป 50% อีกคนหนึ่งโกงกิน 100% ทั้งสองคนลงเรือไปแล้วเรือล่มคิดว่าใครรอด คิดอะไรอ่ะใครรอดใครรอดโอ้โหมึงตีเสยเลยเหรอ
สั่นเลยนะเมื่อกี้สั่นเลย
ประเทศชาติ
ประเทศชาติ
หนังหมูหนังเป็ดหนังไก่หนังอะไรมันสุด
หนังหมีเลย
นี่รายการกูห้ามหยาบคายห้ามหยาบคาย
ทอดไข่ไงไม่ให้ติดกระทะ
ทอดไข่ไม่ติดกระทะ
เอาดิ
ทอดไข่หม้อ
ไอ้ช่วยกัน
อ่ะต้องช่วยกันแล้วนะถ้างูตกลงไปในถังขยะจะเป็นยังไง
โอ้โหพี่คำถามปฐม
เห็นป่ะใครก็รู้ตอบเลยว่า
กูไม่รู้ ถังขยะเกิดอะไรขึ้น
อ่ะกูอยู่ฝั่งนี้แหละ ตีไม่รู้ได้ไงวะ
ฉกขโปก
สีอะไรดูโง่ๆฮะ
อันนี้รู้แล้วไง
สีอะไรดูก็โง่
ลองดูใกล้ๆมาสีอะไรดู
สีอะไรดูโง่ๆไม่รู้ สีหน้าของตรีตอนนี้ฮะ ทำไมปลาหินลงแม่น้ำถึงจม หินเหรอเฮีย
ไม่มึงอะ
ผีอะไรที่แบบว่าทหารไม่ชอบ
ผีไต้หง
ไม่ใช่
ผีอะไรฮะ
ผีตายทั้งกลม
อุ้ยโอ้โห
ตั้งแต่ผู้พันยันจ่าเลย
คุณตาของซินเดอเรลล่าชื่ออะไรฮะ
ปานเจี๊ยบ
ไม่ใช่
ซันตาคลอส
ไม่ใช่ ชื่อแอนเพราะแอนตาซิน คออะไรไม่มีเนื้อเลยมีแต่หนัง
โคโยตี้
โคลัมเบียพิกเจอร์ หาดอะไรไม่สกปรก
อาเซอี
เจออาจารย์ผม
ทำไงยังไง
อาจารย์โชว์ไป ยัง
รถไฟอะไรลอยได้
รถไฟฟ้า
รถพ่อลอยได้
ให้วาถามนี่กูอยากจะดูว่าถามมันเป็นยังไงมาถ้าผิดนะมึง
วันนี้กลับไงครับ
ถามอะไรถามกลับยังไงอีกแล้วเนี่ย
ดีนะส้มบางอะไรหวาน ส้มบาง เนี่ยไม่ได้
เขาสิเขา
หรือมึงจะรับแทนเขาไหมล่ะ
ดีกล้องตีเองด้วย
กล้องสั่นเลยนะเมื่อกี้กล้องสั่นเลยนะ
ป้องปังป้องปังมาอุ้ยนี่แก๊งนี้แก๊งนี้น่ากลัวแก๊งนี้น่ากลัวอ่ะสามคนอะไรอะอะไรอะ
ใจ อยู่ดีเสียงดังใส่อะไร
ถ้าโดนขวานจามใส่หน้าจะเป็นยังไง
ก็ไม่สบายสิขวานจามใส่หน้าก็ไม่สบายสิก็ไม่สบายสิขวานจามใส่หน้า
ทำไมมึงรู้อ่ะอินิกี้มึงรู้มากอะเนี่ยมึงรู้มากอ่ะ
มึงไปอ่านก่อนไหมเนี่ย ไม่รู้ได้ไงกูนั่งท่องไม่ ผลไม้อะไร ต้องไหว้ ผลไม้อะไรต้องไหว้
ผลไม้จมน้ำ
มะเขือเทศ
มืออ่านอะ แล้วผลไม้อะไร คนกรี๊ด
มะเขือเทศ
มึงอ่านมามึงเอากูไปอ่านมึงเอากูไปอ่านอินิกี้มึงเอากูไปอ่าน คุณฮะผู้หญิงอะไรมีความต้องการสูงฮะตอบไม่ได้เอาตอบไม่ได้ตอบ ตีดิเราก็ตี ตีสิตีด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 ิ
รายการอะไรนะ
วันเฮบ้านฮา
รายการอะไรนะ
วันเฮบ้านฮา
ดูยังไงนะ
ดูทางช่องวันไง เที่ยง15วันอาทิตย์ทางช่องวันไง
อ๋อ